Bluebik คือ digital consult ที่เข้าใจมนุษย์ ตลอดเวลาที่ทำงานกับ Bluebik เนี่ย มันจะมีหลาย ๆ ครั้งที่ทีม Bluebik จะบอกเราว่าพี่ถึงแม้เรากำลังคุยกันเรื่องดิจิตอลนะ แต่พี่ไม่ต้องนึกถึงดิจิตอลเลย คือพี่นึกถึงว่าลูกค้าพี่อยากได้อะไร แล้วเดี๋ยวพวกเราอ่ะช่วยคิดให้เอง
เพราะการปรับตัวให้เป็นองค์กรแห่งนวัตกรรม ก็คือการยกระดับกระบวนการทำงาน ให้สามารถโตต่อไปได้ในโลกของยุคดิจิทัล ดังนั้นการร่วมงานกับบริษัทที่ปรึกษาชั้นนำด้านการจัดการนวัตกรรมและดิจิทัลอย่าง Bluebik จะเข้ามามีบทบาทอย่างไร ในการเพิ่มประสิทธิภาพ และทำให้ร้านอาหารในเครือของ Food Passion สามารถโตได้อย่างสร้างสรรค์ โตได้อย่างแข็งแกร่ง และมีจุดยืนทางการแข่งขันได้อย่างมั่นคง เราไปฟังมุมมองจากผู้บริหารกันเลยค่ะ
เรืองชายสุพรรณพงศ์นะครับ ตำแหน่ง Chief Disruption Officer หรือประธานเจ้าหน้าที่บริหารฝ่ายสายงานปฏิบัติการองค์กร เราร่วมมือกับ Bluebik ในหลายรูปแบบมากเลย ตั้งแต่คำว่า Digital Transformation มันเป็นคำใหม่มากๆ ในโลกธุรกิจทุกคนขับเคลื่อนเรื่องนี้หมด Pain Point มันคือเราขาดบุคลากร ที่มีความรู้ความสามารถในเรื่อง ดิจิทัล หรือการ deliver จาก strategy จนมาออกมาเป็น execution เนี่ย มันหายากมาก โดยเฉพาะองค์กรที่ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็น tech firm ดังนั้น solution ที่มันเหมาะสมก็คือเราควรจะหา partner ที่เป็น tech firm เหมือน Bluebik คล้ายๆอย่างเงี้ยเข้ามาทำงานร่วมกับเรา เราเริ่มสร้างกลยุทธ์ที่เป็นดิจิทัลอย่างจริงจังละ ทาง Bluebik ก็เข้ามาช่วยในการวาง Digital Strategy แล้วก็สร้าง Roadmap ของดิจิทัล จากนั้นพี่ทำ Design Thinking เกี่ยวกับ Future Persona ของลูกค้า Barbecue Plaza เข้าใจว่า Future Persona ของแบรนด์เราเนี่ยมันจะเป็นใครกันแน่ สุดท้ายอันสุดท้ายคือโปรเจกต์ที่เป็น ไอ ที Solution ตั้งแต่กลยุทธ์จนมาถึงตัว
ค่ะ
Product เลย หนึ่งปีอ่ะในการเดินทางหนึ่งโปรเจกต์เนี่ย
ค่ะ
มันมีระยะเวลาที่ยาวนานและมีปาร์ตี้เยอะมาก Project Management น่ะจึงเป็น key เลยว่าแบบทำไงให้โปรเจกต์เนี้ย deliver สิ่งที่เราต้องการ และได้ตามไทม์ไลน์ และมีประโยชน์กับเราจริงๆ และ Bluebik ก็สามารถจะ deliver หรือ control เนี้ยได้ดี บุคลากรของของ Bluebik อ่ะ หนึ่งคือมีความเป็น professional แล้วก็ deliver ผลงานได้ตามหรือเหนือความคาดหมายตลอด อันนี้คือสิ่งที่ประทับใจ
ค่ะ
จากประสบการณ์เนี่ยผมรู้สึกว่ามันมี key อยู่ สาม อัน คือ มันมีเรื่อง knowledge ของ consult ที่ บอกเราว่า สิ่งที่เราคิดอะมันยังขาดอะไรอยู่
อืมอืม
แล้วชาวบ้านเขาทำแบบไหนแล้วถ้าเราจะชนะเกมนี้เราจะต้องทำแบบไหนเพื่อให้ไม่เหมือนคู่แข่ง
ค่ะ
อันที่สองคือ เรื่อง chemistry คือ chemistry นี่ความหมายคือ culture ของทั้งสององค์กรเนี่ย วิธีการสื่อสารความเข้าใจ หรือการขับเคลื่อนโปรเจกต์เนี่ย มันพูดกันแล้วพูดภาษาเดียวกันไหม หลายๆ consult ก็จะใช้ framework เป็นหลัก แต่ Bluebik เนี่ยใช้ความเข้าใจใน business requirement เป็นหลัก สุดท้ายคือซึ่งอันนี้สำคัญสุด
ค่ะ
คือเรื่อง trust Bluebik เขามีวิธีที่ทำให้เราอ่ะ เกิด trust ในสิ่งที่เขาจะ deliver ได้ตั้งแต่ต้น แล้วตลอด อายุของโปรเจกต์เนี่ยเขาไม่ได้ทำให้ trust นั้นมันหายไปเลยหรือหรือยิ่งทำให้มัน มันมี trust มากขึ้นด้วย
อืม
ดังนั้น along the way อ่ะมันเลยทำให้โปรเจกต์อ่ะจบได้อย่าง happy ตลอด
อืม
เราบอกว่าทั้งสาม key เนี้ย
ค่ะ
ที่เป็น key ที่เรา ใช้ในการเลือก consult อ่ะ
อืม
เขา delivery deliver ทั้งสามอันเลย